สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย channel นะคะ ทุกๆคนวันนี้นุ้ยจะพาทุกๆคนเดิน เราจะไปซื้อหญ้าแมวกันค่ะ ทุกคนเราจะไปซื้อหญ้าแมว แล้วก็ จะไปซื้อหินที่เอาไว้ใส่ให้น้องหมาดื่มนั่นแหละค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนเดินไปที่ห้างนะคะ ทุกคนมันจะมีห้างเฉพาะที่ว่า เอาไว้ ขายอุปกรณ์คล้ายๆกับโฮมโปรบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกคนไป เลือกซื้อแล้วก็ไปชมกันที่นู่นเลยค่ะทุกคนไป ตอนนี้เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนเนาะ เนี่ยเห็นเด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนรถก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็เริ่มไป รับเด็กนักเรียนกันบ้างแล้วรถเริ่มจะติดรถเริ่มเยอะแล้วค่ะทุกคนอากาศตอนนี้ก็คือ ไม่ค่อยจะหนาวเท่าไหร่แล้วแต่ก็ใส่เสื้อ
แต่ก็หนาวเย็น
<laughs> แต่ก็เย็นอยู่ค่ะทุกคนแต่ก็เย็นอยู่ทุกคนเห็นไหมคะเราสามารถที่จะมองเห็นวิวเห็นไหม วิวบ้านเรือนของผู้คนที่อาศัยอยู่ปะ เดี๋ยวเรา ไป ที่ห้างกันเลยค่ะทุกคนปะ ฮัลโหล วิ ต้นอะไร
สวย
อะโรคาเซีย อะไรนะ Amazonica คล้ายๆสวยเนอะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาหญ้าแมวกันนะทุกคน หาหญ้าแมวกัน อันนี้ก็เป็นพวก ดอกไม้ <laughs> เฮ้ยน่ารักจังเลย สีม่วงด้วย น่ารักอ่ะ ไปหาหญ้าแมวก่อน
นั่นมันอยู่ตรงฝั่ง
นี่อยู่ฝั่งนี้ <coughs> หญ้าแมวอยู่ด้านนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้ค่ะทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นพวกโรสแมรี่เป็นพวก herbs เป็นพวกสมุนไพรเป็นพวกเห็นไหมมีผักชีเอยมีออริกาโนเอย เห็นไหมวิอันนี้น่ารักอ่ะเขาจัดเป็นกระเช้าเห็นปะ25 ดอล25 ดอลก็ตกเท่าไหร่อ่ะ
ต้นละประมาณ 5
25 ดอลก็คือ1 ดอลลาร์เท่ากับ23.50ก็คูณเข้าไปกับทุกคนเห็นไหมกระถางหนึ่งมีทุกสิ่งอย่างเลยมีอะไรบ้าง มีผักชีลาว มีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีไทย แล้วก็มีต้น พาสลีย์แล้วก็ มีสะระแหน่ด้วย <laughs> มี 4-5 อย่างอยู่ในกระถางเดียวก็คือคุ้มอ่ะยกไปเลย25 ดอล25 ดอล25 ดอลลาร์ อันนี้คืออะไรอันนี้คือใบโหระพา โหระพาอะไรมันเป็นสีแบบนี้ น่าจะไม่ใช่โหระพาไทยเราน่าจะเป็นการผสมแบบไอ้นี่เนาะ น่าจะเป็นการผสมพันธุ์กันแล้วอะนี่ หญ้าแมวอยู่แถวนี้เราปอ
เห็นแต่โฮป
ด้านนู้นหรือเปล่า ปกติมันอยู่แถวแถวนี้แหละ
ใช่
เดี๋ยวดู ด้านนี้มีไหมอันนี้เป็นอันนั้นโอ้ยอันนี้เป็นต้นละเหรียญ2เหรียญที่ว่ามันจะไอ้นี่แล้วอะ ที่ว่ามันจะตายแล้วอะ มีปะ เนี่ยทุกคนเนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะ
ถ้าใครชอบที่แบบว่ามีฝีมือในการที่จะฟื้นคืนชีพต้นไม้กันมาซื้อต้นที่มันถูกๆแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคนเห็นไหม เป็นต้นที่ว่าเขา คือ <coughs> มันนานแล้วไม่มีคนซื้อ
อันนั้นคืออะไรใช้สวยอะยา
ไม่ใช่ ปกติหญ้าแมวมันจะอยู่แถวนี้นี่ไม่มีอ่ะ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ้าว
มีแต่ใช้กับหลีก
เดี๋ยวเราเดินไปดู ที่อื่นกันเนี่ยทุกคน มีไป ดูจนโซนนู้นนี่มีปะ ปกติแล้วมันจะอยู่แถวนี้แหละ เออเหรอ ดอกไม้ เอ้า โอปอเดินไปถามน้องเขาที่น้องพนักงานเออนี่ป้าก็ได้นี่ข้างหลังนี่ยายเนี่ยไม่ใช่ป้ายาย Excuse me.
Bye.
Do you have some grass for the cats?
I don't know. We usually do, but I think it is all sold out.
Oh yeah. Because I remember, yeah, this area, <laughs> I remember this.
Usually here.
เหมือนจะ ขายหมดแล้ว
No, darling, and we're waiting for the delivery.
อ่าฮะ
We're waiting for it.
โอเค
Yeah, so there is just nothing.
อ่าฮะ Thank you very much.
Sorry.
It's okay.
Sorry we afforded.
ไม่มี เขาขายหมดแล้วว่างี้เขาคงจะรอเนี่ยรอต้นในนี้พันธุ์ใหม่ที่เขาจะเอามาส่ง อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ยดอกไม้น่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักจังเลยกระมุงกระมิง กระมุงกระมิงเลย ดอกแบบตะมุตะมิน่ารักน่าชัง อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ มีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย
อุ้ยมีต้นส้มด้วยอ่ะ
เออ
อุ้ยแม่นี่ต้นแมนดาริน ของ Emperor ด้วย
มีต้นในนั้นแบนนารินด้วยค่ะทุกคน
ลืม
มีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวไปขโมยบ้านลุง เดี๋ยวไปขโมยบ้านลุงเอ็ดดี้อ่ะ <laughs> อุ้ยมีมะม่วงด้วย มีต้นมะม่วงด้วย ถ้ามีพื้นที่
แต่มันเป็นมะม่วงไอเนี่ย
มีบ้านเป็นของตัวเองเลยนะ
ความจริงตั้งขายมันต้องกินสุก
อุ้ยดูดิ อะโวคาโด อะโวคาโดมีต้นอะโวคาโดด้วย
อันเนี้ยถ้าจะกินต้องกินสุก persimmon Fuji fruit มีสองชื่อ
เนอะ โอ้ยไม่เอาหรอก ไม่ชอบกินมะม่วงสุกปานนั้น มันต้องกินดิบ มันถึงจะอร่อย นี่
ใช่เคนซิงตันเขาเน้นกินสุกไงที่นี่มีแต่กินสุก
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่เอาอ่ะ
เอ้ยมีกวาว่าด้วย
เอ้ย มีฝรั่งด้วยค่ะทุกคน มีต้นฝรั่งด้วยอ่ะ
อืม
เอ้ยต้นฝรั่ง
มี olive
อัน นี้ต้นมะกอก
dragon fruit โอ้แต่เป็น dragon fruit สีนั้น yellow
เฮ้ย
แต่อันนี้ส่วนมากที่นี่จะไม่หวาน
อืม
ทุกอย่างที่ส่งมาจะไม่ค่อยหวาน
อืม
สีแดงก็ไม่หวาน
ว้าจืด เคยซื้อมากินอยู่
ใช่สีแดงจืดเลย อันนี้ก็หวานขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่เท่ากับที่บ้านเรา
เนอะ เฮ้ยอยากได้ต้นฝรั่งอ่ะ แม่เห็นต้นฝรั่งอยู่ตรงซอยตรงที่
อืม
ซอยตรงโรงเรียนน้องอยู่นะ
อันนี้จะเป็นแบบเม็ดเยอะ
อืม
แต่อร่อยดีนะ
เนอะ
หมายถึงลูกเล็กๆก็กินได้เลย
อ๋อเหมือนคล้ายๆฝรั่งขี้นกบ้านเราใช่ไหม ฝรั่งลูกเล็กๆนี่ค่ะทุกคนต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงฝั่งด้านนู้นที่เป็นเชลฟ์ด้านในนั้นก็คือเป็นพวกดินค่ะทุกคนเป็นพวกดินที่เขาผสมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นไม้ประดับ
อันนี้เป็นไม้ประดับนี่นะเป็นไม้ยืนต้นเนาะเป็นไม้ประดับยืนต้นน่ะเนี่ย สวย สวยงาม อุ้ยดู <laughs> ต้นนั้นดิสีเหลืองๆอะใบเหลือง
น่ารักอะ
สวยดีอ่ะ พอเราเดินเข้ามาใกล้โซนที่ว่าเป็นดินเป็นปุ๋ยเป็นดินที่เขาค่อนข้างที่จะกินแรงมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ ต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่แหละคนรักต้นไม้นี่ จะต้องไม่พลาดห้างนี้เลยทุกคนมาแล้วแบบอยู่ได้ทั้งวันน่ะ
อันนี้สวยจัง ต้นเป็นสีดำแต่ว่าใบเป็นสีเหลือง
แปลกๆดีนะมันมี ต้นไม้ทุกต้นต้นไม้ทุกต้นเขาก็จะมีเอกลักษณ์ความสวยงามของเขาแตกต่างกันออกไปค่ะทุกคนดูดิ ที่บ้านเราก็เยอะๆเนาะ
หางจระเข้ ใช่
ต้นอวบน้ำก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเห็นไหม
นี่
อันนี้ก็เป็นโซนกระถางค่ะทุกคนโซนกระถางเห็นไหมมีกระถาง น่าจะเป็นช่วงที่ว่ากระถางที่เขา เหมือนแบบ คล้ายๆกับเป็นสินค้าที่เขาเอามาโปรโมทอะโปรโมชั่นแต่ก็ไม่ได้ลดราคานะคะทุกคนไม่ได้ลดราคานะคะห้างที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะราคา ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันเนาะ
สูงอยู่
ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมทุกคน
Playground.
มีอันนั้นด้วยมี playground ด้วยมีของเล่นเด็กด้วยเนี่ยบางบ้านเนาะเขามีพื้นที่เยอะใช่ป่ะเขาก็ไปซื้อของอุปกรณ์พวกนี้เป็นบ้านเป็นพวกสไลเดอร์เป็นพวก สไลเดอร์บ้านเราเขาเรียกอะไร บันไดเลื่อนไอ้บันได
ไม่
กระอะไรเอาเหรอ เออนั่นแหละ สไลเดอร์ อันนี้ก็ตกแต่งไม่น่ารักเหมือนจีจี้เลย
เหนียว เหมือนจีเลย
เออเหมือนจีจี้เลย น่ารักอ่ะ เห็นไหม ป้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็นอุปกรณ์เห็นไหมคะมันก็จะมีชื่อด้านบนว่าใครต้องการอะไรก็ไปหากันได้ตามสบายเลยค่ะทุกคน
โซน
โซน <laughs> อันนี้มันเป็นไอ้นี่เนาะมันเป็นไอ้ที่อะไรนะ
ฮีเตอร์
เป็นฮีเตอร์ นู่นก็เป็นพวกอะไรนะบาร์บีคิวอะไรต่างๆนานาเป็นอุปกรณ์ที่อะไรเรื่องบาร์บีคิวอันนี้เป็นโต๊ะปิกนิกค่ะทุกคนโอ้เยอะแยะมากมายค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปดู ไปนี่ ไปดูไอ้นี่ ดูหิน เราไม่ได้หญ้าแมวแล้วเราก็ต้องไปซื้อหินที่ว่าเอาไว้ให้ใส่น้ำดื่มให้น้องหมาทุกคนเพราะว่า หินนี้มันคล้ายๆกับไม่รู้ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรนะคะแต่ว่าเวลาที่หมาดื่มไปแล้วเวลาที่เขาฉี่ที่สนามหญ้าที่มันก็จะไม่ตายไงคะ เฮ้ยนี่ไงเขามีอันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยเห็นไหม จะเป็นหญ้าแมวอ่ะเห็นไหม เราต้องไปเพาะเองอ่ะต้นละตั้ง7
อืม
เหรียญเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ต้นละตั้ง7 เหรียญ
จะขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง <chuckles>
แล้วแต่เธอวะติ
เออ Rolling train อ๋อมันเป็น train เฉย
อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะทุกคนเป็นไม้ประดับที่ เขาเอาไว้ปลูกประดับกันเขาเรียกว่าอะไรนะอินโดเนาะอินโด คล้ายๆดอกหน้าบัวน่ะ หรือต้นนางกวักก็ไม่รู้ว่าแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับที่เขาใส่เป็นต้นอมน้ำบ้างต้นกระบองเพชรบ้างอะไรพวกนี้ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นโซนดอกไม้ปลอมค่ะทุกคนดอกไม้ปลอมเขาก็จะมีความสวยงามเขาไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคนดูสิสีสันสวยงามอันนี้ก็คือเป็นโซนของ ไม้ประดับที่เขาไว้ปลูกในบ้าน ใครชอบแบบไหนใครนิยมต้นอะไรปลูกประดับไว้เป็นมงคลของบ้าน อันนี้เป็นไผ่กวนอิมใช่ไหมน่าจะเป็นไผ่กวนอิมแหละที่บ้านนุ้ยมีอยู่ต้นหนึ่ง แมวชนต้นล้มไปหลายรอบมากเลยค่ะทุกคน อันนี้มันเหมือนต้นไอ้นี่เลยอะเหมือนต้นตีนเป็ดเลยอะอารมณ์ได้เลยอะเนาะ
อ๋อใช่
ใช่ไหมเหมือนเนาะ
เหมือนเลย
เหมือนเลยอะแต่ไม่
แค่เพียงว่าใบน้องมันขาวแค่นั้นเอง
แล้วก็จะเป็นพันธุ์เล็กแล้วก็ เขาจะมีใบอะมันก็จะมีสองสี
แต่กลิ่นไม่น่ารักนะ
อันนี้เป็นมอนสเตอร่าค่ะทุกคนที่บ้านนุ้ยมีอยู่ มอนสเตอร่าใหญ่อันนี้เป็นอะไรเป็นกล้วยใช่ไหมกล้วยอะไรอะ ต้นกล้วยปะ
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกอีกอ๋อ ภาษาอะไรอะ
น้องทับศัพท์
อืม
อ๋อมัน feel คล้ายๆฟาง
อ๋อ อันนี้คือต้นอะไร เอนโทเรียม
โอ้ยอันนี้ก็คือหน้าวัว
เอนโทเรียมดอกหน้าวัวเหรอ
หน้าวัว อันนี้เรามีที่ไทย
มีอันนี้ต้นในสาวน้อยปะแป้ง
สีสวย
มีหวยเปล่าดูซิมีหวยหรือเปล่าวันที่16ด้วย <laughs> มีหวยหรือเปล่า ไม่มีต้นในเนี่ย หน้ากากฟาโรห์อะหน้ากากฟาโรห์ เมื่อก่อนนี้มันมีอยู่นะอันนี้ก็สวยดีนะคล้ายๆต้นหน้ากากฟาโรห์เลยอะ แต่ไม่ใช่นี่ค่ะทุกคน
เฟิร์น กลิ่นกาแฟ หอมจัง
มันจะมีร้านกาแฟไงมันจะมีร้านกาแฟอยู่ด้านนู้น